สวัสดีครับ วันนี้ เราพามาที่ไร่ราชบุรีนะครับ วันนี้เราจะมาปลูกผักหวานกันต่อ นะครับ วันนี้เราจะลองปลูกผักหวานป่า คู่กับมะขามเทศนะครับ ตอนนี้เราก็ให้พี่ตุ้ม สางกอหญ้านะครับ ออกจากโคนมะขามเทศก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ ลองปลูก เม็ดผักหวานป่านะครับ นี่ก็เป็นเม็ดผักหวานป่านะครับ ซึ่งเราเพาะในขุย มะพร้าว ได้สองสัปดาห์แล้วนะครับ เปอร์เซ็นต์การงอกดีมากเลยนะครับ แล้วก็ได้รากที่ยาว ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ปลูกใต้ต้นตะขบนะครับ ที่ สวนราชบุรีนะครับ ไปจำนวน หลายสิบเมล็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองนะครับ ให้พี่ตุ้ม ลองปลูก ผักหวานป่าจากเมล็ดดูนะครับ พี่ตุ้มใช้เหล็ก เจาะรูแล้วนะครับ เหล็กเจาะไปประมาณสักยี่สิบเซนนะครับ เสร็จแล้วดึงขึ้นนะครับ แล้วก็ เอาเม็ดผักหวานป่านะครับ ที่เพาะเป็นเม็ดถั่วงอกนะครับ ค่อยๆหยอดลงไปนะครับ โดยให้ราก ลงไปในรูนะครับ อย่าให้สะเทือน นะครับ เสร็จแล้วก็ หาเศษใบไม้นะครับ เอามาปิดไว้นะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาน้ำมาลดหน่อย นะครับ อันนี้ก็ ใช้ ต้นมะขามเทศนะครับ เป็นพืชพี่เลี้ยง เราจะมาปลูกผักหวานป่าจากเมล็ดนะครับ ใต้ต้นตะขบดูบ้างนะครับ เปรียบเทียบนะครับว่า ระหว่าง ตะขบเป็นพืชพี่เลี้ยง กับมะขามเทศเป็นพืชพี่เลี้ยง พืชพี่เลี้ยงชนิดใดจะเป็น พืชพี่เลี้ยงที่ดีสำหรับผักหวานป่า มากกว่ากันนะครับ เมื่อ ปลูกในสถานที่ ที่เดียวกัน วันเวลาเดียวกันนะครับ มาดูพี่ตุ้มนะครับ ก็จะเริ่มจากการใช้เหล็กแทงรูนะครับ ลึกประมาณ ยี่สิบเซนติเมตร แล้วก็ใช้ เมล็ดผักหวานป่านะครับ ที่ เพาะเป็นถั่วงอกแล้วนะครับ ค่อยๆปลูกลงไป นะครับ โดยให้ รากของผักหวานป่านะครับ ตรงกับ รูที่ใช้เหล็กแหลมแทงไว้นะครับ แล้วก็เน้นเป็นพิเศษก็คือ พยายามปลูกใต้บริเวณร่มเงาของตะขบนะครับ ก็จะทำให้ ผักหวานป่าเจริญเติบโตได้ดีนะครับ หลังจาก ปลูกผักหวานป่าโดยใช้เมล็ดนะครับ ฝังลงใต้ต้นตะขบแล้วก็ต้นมะขามเทศแล้วนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือ รดน้ำนะครับ รดน้ำให้ชุ่ม เราเอาเศษหญ้ามาปิดแล้วนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่ม และใช้หลักไม้ไผ่นะครับมาตอก เพื่อเป็นแนวเขตไว้นะครับ เวลาตัดหญ้า จะได้ไม่มาตัดโดน ต้นผักหวานป่าของเรา นะครับ ก็เดี๋ยวลองมาติดตามการเจริญเติบโตของผักหวานป่า ปลูกจากเมล็ดนะครับ โดยใช้ตะขบ และมะขามเทศเป็นพืชพี่เลี้ยงนะครับ ดูว่าจะเติบโตดีแค่ไหนนะครับ วันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ